Hier, guck die Kinder an. Hier.
เดี๋ยวให้แว่นตา
ยายดก ยายดกไห้แล้ว
อ่าอีหนามึง มึงอย่ามาขี่มึงก็มาขี่ลองมึงเด้อแต่ว่าก็ขึ้นมาแท้ๆกับบ่ยานดอกแต่ว่าเวลามันไปเร็วมันก็ไปเร็วเร็วจังเลย
เออ
ข้างล่างอ่ะ ดูดิ
สวยสวยโอ
Hier, guck die Babys an.
้
Baby.
เบิ่งได้ยัง
Tabtim, ganz klein.
โอ
baby อ่า baby อ่า
้ โอ้โอ้
น่าฮักน่าฮักเด็กน้อย
Keine Angst. Nicht, nicht so wie äh,
เอานก อันนก
Nock. Ah.
อ่ะนกกำลังจะบอกว่าอันหลีกอันหลีกเสา
หลีกหลีกไปใส่ล่ะ
นี่ไหมนี่ไหมหลีกเสาไหมเสามันอยู่ข้างๆไหม
เออกะกะจิหลีกไปใส่
กำลังสิว่าเอาเอามันก็บ่หลีกเสาไหม ไปประหยัดเลยป่ะ
อืมเห็นบ่เอาขี่ลงตาราง
ป้าเถอะ
พูดแล้วเพิ่นก็ขี่ลงไปพูดแล้วเพิ่นขี่สกีขี่ลิฟต์ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ อันนั้น ขี่สกีเพิ่นลงไป
เดินดูกัน
ยายสุเสียดายบ่ได้ขี่
เป็นยังอ่ะคือบ่ขี้อ่ะ
เอาแล้วก็เจ็บหัวเข่า
โอ้แม่นอยู่ เอ้นั่นเนาะ
เดี๋ยวอัน
Ach, das nennt sie Wanderticket. Kick mal hier.
วันดัน
Wanderticket. Ne, das ist ja eine andere, das ist ja die Bahn, Zugspitze.
เดี๋ยว สวยงาม
สวยมากเลยอ่ะ
ลงลงข้างล่างแล้วเราขึ้นข้างบนได้ป่ะเนี่ย
แต่
ลงข้างล่างเราขึ้นข้างบนอีกรอบ แต่คนละทาง เราต้องไปลงไปขี่ข้างล่างก่อน แล้วพอเราลงมา ลงลงไปขี่ข้างล่างเราขึ้นสูงก็เก่าได้บัดไปอีกทางหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกทนได้สีทนได้
<laughs> สีทนได้ โอ้ย ชื่นพวกมา
Mhm.
โบซินเดีย
Na, da oben. Das musst du in die andere Bahn nehmen. Hast du gehört? Noch
อืม
aussteigen.
อืม
เดี๋ยวเตรียมตัวลง
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าฮัจีแกจัก
Ja, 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 heißt leck mich am Arsch. Auf Deutsch. Mach ich nie.
อย่า
ยากำเดียวพ่อกันยายายามันคือจัง อัน อหย่างล่ะเขาเป็นหยังเด็กหน่อยบอกกับผู้ใหญ่ไหม
อย่า
พูดไม่รู้เรื่อง
อ่าโอเคอย่า
เขาบ่ต้องอัน ยาหวานปานนั้นดอกเขาฟังบ่ออก
อย่า
Ja, ja.
เยอะ
อย่า
โอ้เหลียวบ่เห็นเด้อน แสงแดด ลง เตรียมตัวลงค่ะฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เตรียมตัวลง เฮ้ย
Wir hier
ฮะไปตั้งปีใหญ่ เดี๋ยวนะ
Warte mal, nee, andere Seite, da.
เย่เย่เย่
Ausgang, da steht Ausgang.
Jetzt schon? ฮะ
Nee, hier.
Scheiße.
Kannst du nicht warten?
Nein.
Ganz oben meine
Okay. Es geht los.
Das Ganze ist doch zart, aber viel kleiner.
เอาบัดนี้ไปสูงก็เก่าได้บัดนี้
Nicht mein Ohr, ja?
โอ้ schön. Die Leute, die fahren nach unten.
Mhm.
โอ้แดดส่องตา
Kannst du das mal bitte alleine machen? Nein, ist noch
Nee, eingelegt, so gut gepackt.
Das war so eine Platte, aber die bewegt sich nicht.
Aussteigen. dreitausendeinhundertfünfundsechzig Meter.
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ความสูงสามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตร ปะ Aussteigen. มันบ่จอดให้เฮาเด้ <laughs> เราต้องรีบลง